สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปที่หลายคนเรียกร้องกันมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ก็คือคลิปสำหรับการทำเรื่องขอ unlock bootloader กับมือถือตระกูล Xiaomi Redmi และ Poco ฉบับใหม่ล่าสุดนะครับ วิธีการขอ unlock bootloader แบบเก่าจะทำไม่ได้แล้ว จะต้องทำแบบใหม่นะครับ ซึ่งวิธีการทำ unlock bootloader แบบใหม่ จะใช้วิธีการที่จะต้องใช้ตัว Flash Unlock ของ Mi Flash Unlock ตัวเวอร์ชัน 5.5 ขึ้นมานะครับ ถึงจะทำการ unlock bootloader ได้ แล้ววันนี้ผมก็จะมีเครื่องที่มาใช้สำหรับการทำ unlock bootloader ก็เป็น Mi 11i ตัวนี้นะครับ Mi 11i ก็เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันไปเลย อันดับแรกเลยให้เราสมัครบัญชี Mi Account เนี่ยนะครับ เราก็กรอกเบอร์ของเราไปเลย เบอร์ผมก็จะเป็น ก็กรอกเบอร์แล้วก็ทำการสมัคร แต่ว่าผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดี๋ยวจะ ใส่บัญชีMiเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะเน็ตโอเค เมื่อเรา ลงชื่อเข้าใช้งานบัญชีMi Account เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดย้อนกลับมา แล้วก็มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็กดย้ำๆที่เวอร์ชัน MIUI จนขึ้นคำว่าโหมดนักพัฒนา เนี่ยนะครับ จากนั้นเมื่อขึ้นโหมดนักพัฒนาแล้วให้กดย้อนกลับมา แล้วก็ กดที่ตั้งค่าเพิ่มเติม เนี่ยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจะพบตัวเลือกโหมดนักพัฒนาอยู่ตรงนี้ให้เรากดเข้ามา แล้วก็กดที่คำว่า ปลดล็อก OEM ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมา กด Unlock OEM แล้วก็เปิดใช้งาน เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมา แล้วก็ที่สถานะการปลดล็อกมี่ให้กดตกลง แล้วก็เลื่อนลงมาที่ล่างสุดแล้วก็กดเพิ่มบัญชีและอุปกรณ์ เมื่อขึ้นคำว่า ให้เรารอจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าเพิ่มบัญชีเรียบร้อยแล้ว โอเค เพิ่มบัญชีเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดย้อนกลับมา แล้วก็มาเปิดการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน USB ตัวนี้นะครับ ก็เปิดมัน เสร็จแล้วให้เรา เปิดโปรแกรม Mi Flash Unlock นะครับ แล้วผมจะวางมือถือไว้ก่อน หลังจากนี้ให้เราต่อสายนะ ต่อสาย USB นี่ครับ USB เสียบเข้ากับตัวเครื่อง โอเคครับ เมื่อต่อ USB เข้ากับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการเปิดเจ้าตัว Mi Flash Unlock ซึ่งของผมมันจะรวมอยู่ใน Mi Flash Unlock ตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นตรงนี้นะ เวอร์ชัน V6.3 ที่ผมใช้ V6.3 แต่ว่าพี่ๆสามารถใช้เวอร์ชันตั้งแต่ 5.5 ขึ้นมาได้นะครับ นะฮะ เราก็กด unlock เสร็จแล้วให้กดตรวจสอบ กดตัวนี้ sign in แล้วก็กดเข้าระบบ เมื่อขึ้นหน้าต่างขึ้นมาก็ให้เรากรอกบัญชี Mi Account ที่เราได้ทำการสมัครไปในมือถือนะครับ ครับ เมื่อกรอกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการ sign in นะครับ โอเค มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ Mi Flash Unlock ให้เรา Restart มือถือเรา ไปที่โหมด Fast Boot โดยการกดปุ่ม Restart แล้วกดปุ่มลดเสียงค้างไว้ เนี่ยนะครับ กดปุ่มลดเสียงค้างไว้ รอจนกว่ามือถือจะเข้าโหมด Fast Boot นะครับ เมื่อมือถือเข้ามาในโหมด Fast Boot ให้เรา มือถือมาที่โหมด Fast Boot แล้วให้เรากดตรงนี้นะครับ ตรวจสอบอีกครั้ง แล้วก็กดปลดล็อก bootloader อย่างนี้นะครับ แล้วรอจนตรงนี้มันก็จะขึ้นคำว่า please unlock 168 hour later ก็คือคุณต้องรอ 168 ชั่วโมง หลังจากนี้คุณถึงจะสามารถปลดล็อก bootloader ได้ประมาณนี้ ถ้าเรากลัวไม่มั่นใจเราก็กดซ้ำไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น 168 ชั่วโมง ยืนยันว่าเราต้องรอ 168 ชั่วโมง เสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือเราก็กดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้ ค้างไว้จนกว่ามือถือมันจะ reboot ตัวเอง เมื่อมือถือ reboot เสร็จแล้ว เราก็รอ 7 วันครับ ในระหว่างรอ 7 วันก่อนจะปลดล็อกเครื่องได้ ให้เราห้ามถอดซิมแล้วก็ห้าม logout บัญชีMi Account เด็ดขาด แล้วก็พยายามอย่าอัปเดตระบบ ห้ามอัปเดตAndroid เด็ดขาด ก็คือห้ามอัปเดต MIUI ตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับระบบตรงนี้นะ ให้เรากดเข้ามา ที่ MIUI แล้วก็กดขีด3จุดจุด3จุด แล้วก็ตั้งค่าอัปเดต แล้วก็ปิดอัปเดตนะครับ ปิดอัปเดตให้หมดเลย แค่นี้ครับ แล้วเราก็สามารถใช้งานมือถือได้ปกติ ครบ 7 วันเรามาทำซ้ำขั้นตอนนี้ ครบ 7 วันคือมาทำซ้ำขั้นตอนนี้ ทำซ้ำขั้นตอนตรงนี้นะ มือถือมันก็จะปลดล็อกทันที และข้อมูลทุกอย่างจะถูกลบล้างออกหมด แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Custom ROM หรือ Root Mode โทรศัพท์ได้หมดเลย ครับผมยังมีอะไรก็สอบถามผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ